จริงๆฝ้าไม่หายขาดเลเซอร์ทำให้หน้าบางไหมเป็นแล้วมันมักจะเป็นตลอดชีวิตสำหรับกุ้งคือโรคผิวหนังที่ยากที่สุดแล้วก็ท้าทายที่สุดเกิดจากอะไรนะคะ แสงแดดเครื่องสำอางฮอร์โมน เราเรียกว่าปัจจัยกระตุ้นค่ะ ไม่ใช่สาเหตุทั้งหมด ทุกวันนี้ยังไม่สามารถทราบได้ว่าปัจจัยที่ทำให้เกิดฝ้าจริง ๆ คืออะไร ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นในผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย ratio สองต่อหนึ่ง เราจะเริ่มรู้สึกเหมือนมีปื้นค่ะ จะเริ่มจากวงเล็กๆ ขยายตัวเป็นวงกว้าง เป็นแผ่นสีน้ำตาลอ่อนไปจนถึงสีน้ำตาลเข้ม หน้าผาก โหนกแก้ม สันจมูกอาจเป็นแล้วมันมักจะเป็นตลอดชีวิต เราทำได้แค่ดีขึ้น ก็เลยยังมีวิธีการพัฒนาการรักษาอยู่เรื่อยๆ ค่ะ เริ่มตั้งแต่การทาครีม ทาครีมเวชสำอางรักษาฝ้า ทายาฝ้า กินยารักษาฝ้า ทานวิตามินหรือ supplement ที่ช่วยในการลดการเกิดฝ้า กลุ่มเวชสำอาง กลุ่มนี้ก็คือไม่ใช่ยาค่ะ แต่ว่าออกฤทธิ์หรือทำ action ได้เทียบเท่ากับยา เราพยายามพัฒนาสิ่งที่เรียกว่าเวชสำอางที่ให้ลูกค้าหรือผู้บริโภคสามารถใช้สิ่งเหล่านี้ค่ะ ในการรักษาฝ้าได้ โดยไม่จำเป็นต้องใช้ยาอย่างต่อเนื่อง ถ้าเป็นเวชสำอางส่วนใหญ่ เราจะทาได้ทั่วหน้า เราจะไม่ต้องมา pick เจาะกลุ่มว่าต้องทาเฉพาะฝ้า เพราะเราไม่กลัวผลข้างเคียง วิจัย research เพื่อหาสาร active ที่ดีจนมาเจอสารที่เรียกว่า ดี เค เค วัน หรือ ดิคอป วัน ถ้าเราทำเหมือนเดิมเหมือนที่คนอื่นทำอยู่ทุกวันนี้ มันก็จะได้เป็น whitening agent ธรรมดา หรือสูตรครีมธรรมดาในการรักษาฝ้า แต่เราคิดว่าเราอยากไปให้ได้มากกว่านั้น เต็มที่ที่เราพยายามจะศึกษาวิจัย แล้วก็ทำให้มันดีที่สุดออกมาเป็นสกินแคร์ตัวนี้ เวชสำอางหนึ่งกระปุกเนี่ยมันจะต้องมี active หลาย ๆ ตัวมาช่วยกัน ไม่ว่าจะเป็น whitening agent ตัว moisturizer กลุ่ม antioxidant ต่าง ๆ แล้วก็มีกลุ่มที่ลดอาการระคายเคือง ที่เลือกทำเลเซอร์เราไม่ใช้ครีมกูจะบอกว่าไม่ต้องทำถ้าสุดท้ายแล้วอยากรักษาด้วยเลเซอร์ครีมยังต้องใช้ค่ะ รักษาแล้วแต่ก็ยังไม่ดูแลตัวเอง ไม่ maintain ไม่อยากทาครีมผิดนะคะ การใช้สกินแคร์การใช้เวชสำอาง การดูแลตัวเองอย่างต่อเนื่อง นี่คือสิ่งสำคัญที่สุด และเป็นหัวใจในการรักษา